สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่องรถต่อต่อ Channel กับบ่าวเหลิมครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาพร้อมน้องครับผม
ครับน้องคิวครับวันนี้มากินข้าวครับปีเบาเริ่ม ครับผม
เอิ้นน้องมากินข้าวกินข้าวนำครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับ เป็น ข้าวยำครับพี่น้อง ข้าวยำครับ เมนูนี้เป็นเมนูแรกครับพี่น้องที่บ่าวเหลิม กินข้าวยำครับ บ่เป็นเมนูแรก เป็นเทื่อแรกบ่ผิดบ่ถูกได้แบบนี้นี่ เป็นเทื่อแรกเลยครับเนี่ย ข้าวยำครับ ในข้าวยำนี่ก็สิมี ไก่ทอด มีไข่ต้มพี่น้อง แล้วก็ที่เป็น มีผักต่างๆครับมีบักถั่วมีบักแตง แล้วก็ เป็นบักพร้าวคั่วแล้วก็กับปลาแห้ง อันนี้บ่าวเหลิมก็บ่เคยกิน แต่นี่คือพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังนี่
เขาเรียกน้ำจิ้มมันผมภาษาใต้เขาเรียกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเอาราดใส่กับข้าวยำเนี่ย มันก็พอได้เผ็ดเผ็ดร่อยๆมั่งครับพี่บ่าว
แม่นบ่ทักษิณ
ครับ
เขาบ่ได้เอิ้นน้ำบูดูบ่
น้ำบูดูเหรออุ้ย
อ้าวมั่วลาว
<laughs> ผมมัวแล้วไม่ดีๆ
เออ
น้ำบูดู
อันนี้เขาเอิ้น น้ำบูดูครับพี่น้อง อันนี้น้ำบูดูครับ อ่ะ น้องอาจสิ ถ้ากินก็กินบ่
ไม่เคยกินมาไงครับผม
อ่าคือกันครับ
ข้าวยำไม่เคยกินเลยจริง
เทื่อแรกครับพี่น้องเทื่อแรกครับผมเทื่อแรกครับ แต่เขาต้อง ราดซะก่อนแล้วเขาก็คลุกเคล้าเข้ากันครับ อันนี้ก็เป็นพริก อ่ะ ใส่กัน
ๆครับผม
ใส่กัน
มา พี่บ่าวลาดเริ่มไหมครับนี่
ราดเลยน้องบ่าว จวด
อืม อย่า
อืม เข้มข้นครับพี่น้อง เบิ่งนี่
อย่างน่ากินเลยพี่บ่าวเออ
อืม อันนี้น้ำบูดูนี่พี่น้อง พี่น้อง อันนี้คือเห็ดจาก อ่า ไตปลาครับ เห็ดจากไตปลาได้นี่ อันนี้น้ำน้ำเคยเขาเอิ้นน้ำน้ำบูดู มากินกับข้าวยำนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเหลิมมีลองชิมไปเบิ่งครับว่ามันเป็นรสชาติแนวใด ราดไปซะก่อน แต่ว่า เข้มข้นเป็นตาหน่ายครับผม เบิ่งจากสีแล้ว เบิ่งนี่นี่
น้ำข้นบับเลยครับพี่บ่าว
แม่นบ่
อยู่น่ากินเลยอย่า
เนี่ยนะ
อันนี้พริกครับผมพี่น้อง ราดพริกไปก่อน อืมแล้วแต่แล้วแต่มาครับ
โรเบต
มึงก็ว่าราดดีปลีไปก่อน
ใส่ บ้านผมนี่เขาเรียกดีปลี ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านผมภาษาใต้เขาเรียกว่าดีปลี
บักพริก บ้านไอ้หนวดพริก
ดีปลีเนี่ยใส่มาหมาเป็ดเป็ดร้อย ประมาณอ่า ผมกินเป็ดเป็ดถึงชัดร้อยไม่เกินพี่ลุงเอ้ย
พี่น้อง พี่น้อง บัดนี้เขาต้องคลุกเข้ากันก่อน คลุกเข้า ภาษาใต้เขาเอิ้นหยัง
คลุกข้าวกันแล้วคลุก คลุกใส่ข้าวกัน คลุกเหมือนกันเลยครับเรียกว่าคลุกเหมือนกันภาษาไทยก็คลุก อย่าแต่ไกลนะพี่บ่าว พี่บ่าวเลยไกลอยู่อันนั้นเดีย
แต่แซ่บบ่ ทักษิณ
ครับ
ลองลองลองชิมเบิ่งว่า ชิมดูดิ
ผม ผมลองเลยครับนะผมเอาไก่คำเติมๆเลยนะ
เราบอกพี่น้อง
อืม น้ำบุบดูมันร่อยนี่อย่าพี่บ่าวเออร่อยเลย
อืม
พี่บ่าวลองกินเลย ร่อยร่อยร่อยพี่บ่าว
เดี๋ยวบ่าวเริ่มลองชิมมั้งครับหวานเป็นรสชาติแนวใด
ผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันคนใต้เนี่ยผมไม่เคยกินข้าวยำ เพิ่งเคยกินครั้งนี้อร่อย
พี่น้อง รสชาติ น้ำบูดูมีความเข้มข้นครับ สีหวาน กับบ่หวาน สีเค็มกับบ่เค็ม คล้ายๆน้ำปลาร้าบ้านเฮาล่ะพี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดมาจากไตปลาคือกัน ก็เฮ็ดจากส่วน ชิ้นส่วนของปลาคือกันครับ ก็ถือว่าแซ่บ พอได้มาผสมกันครับ แตง อ่าแล้วก็บักพร้าว แล้วก็เนื้อปลาแห้งครับ นี่ กินกับไก่ทอด แล้วก็ไข่ต้มครับพี่น้อง พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศ ทุกคู่ทุกคนครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวเหลิมครับผม
ครับ มาพี่บ่าว
เอิ้นพี่ๆกินน้ำ
มาครับเพื่อนเพื่อนคนใต้กันเลยอยู่กันด้วยกันนะครับ มานั่งกินมานั่งเลยพี่บ่าวเริ่มครับผมกินด้วยกันกินพร้อมๆกันครับ มาเริ่มกิน
ไป
ไอ้ไก่
อืม
อืม
อืม อืม
มัน ก็เข้มข้นอย่างแรงเลยพี่บ่าวเลย
แซ่บหลาย
ครับ
อืม
น้ำจิ้มนี่มันมีน้ำจิ้มไก่กัน
อืม
น้ำจิ้มไก่ก็น่ากิน
อันนี้ พี่น้อง ไก่นี่ก็มีน้ำจิ้มเหมือนกันครับ อืม เอาลองมันก่อน
เห็นไหม ผมนั่งกินข้าวมันต้องมีเรื่องราวเพราะว่ากินข้าวกันมันต้องมีเรื่องราวให้ฟังกันผมมีเรื่องราวมีนิทานมาเล่าให้พี่บ่าวฟัง
อืม อืม อืม
มีนิทานเรื่องชายสามคน
อืม
มีผู้ชายสามคนเป็นคนชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
อืม
เขาเป็นคนหาของป่าเขาจะชอบเข้าไปในป่าลึกๆเพื่อจะหาของป่าเอามาขายในเมือง
อืม อืม
คนแรกชื่ออนุพงศ์คนที่สองชื่อปอม
อืม
คนที่สามเนี่ยชื่อตู สามคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันมากเลย
อืม
เขาเข้าไปในป่าเพื่อจะไปหาของป่ากัน
อืม
แต่วันนั้นบังเอิญเขาเข้าไปในป่าเขาหลงเขาหลงป่าเข้าไปเจอเขา
อืม
ชนเผ่ากินคน
อืม แล้ว
ไปเจอชนเผ่ากินคนชนเผ่าเนี่ยคนคนนี้เห็นว่าเขาเนี่ยมาหาของป่าไม่พอใจกับที่มาลักของป่าเขาไปค่าย
อืม
เลยจับมัดไว้จับไปทั้งสามคนและให้ข้อเสนอทั้งสามคนว่า
ว่า
ให้สามคนเนี่ยไปหาผลไม้มาคนละหนึ่งชนิด
อืม
ผลไม้อะไรก็ได้คนละหนึ่งชนิดเอง แล้วจะรอดชีวิต คนแรกก็ได้ไปคืออนุพงศ์ อนุพงศ์เป็นคนแรกก็ได้โอกาสนี้ อนุพงศ์เดินออกไป ไปสักพักนะพงศ์หยิบมาละกอ พี่บ่าวเริ่มหลงจากโลลอกอแม่บ้านผมเลยลอกอลอกอ
อ่า บักฮุงพี่น้องหยิบบักฮุง
ลอกอโลพันนี่เลย
บักฮุงบ้านเฮา หน่วย
โลพันนี่ โลตะกอ
หน่วยคาพี่หน่วยคาพี่
โล โลตะกอแค้นยิบมา
นี่ซัมปีได้พี่น้องอืม
มาในงานทีหลังมาให้ไอ้หัวหน้าเผ่าเลยหัวหน้าเผ่าเว้นเห็นลอกอโลใหญ่โตใจ
อืม อ่า
แกอยู่นี่มานานแล้วแกไม่เคยเห็นมันหลอกอโลใหญ่เท่านี้
อ่า
แกใช้โลนองจับอนุพงศ์มัดไว้ จึงให้ข้อเสนออีกข้อว่าถ้าเอาหลอกอโลนี้ยัดใส่ตูดอนุพงศ์ได้ถึงอนุพงศ์ไม่ร้องไม่แห่ป่าไม่ได้คำเดียว อนุพงศ์จะเป็นอิสระ โลนองก็จัดการจัดการเลยจับยัดเข้าไปในตูดอนุพงศ์
อ่า อืม
หลอกอพี่บ้านึกเลยที่หลอกอโลปันนี้
อ่า
ยัดเข้าไป
เข้าได้
ร้อง
เข้าได้บ่
เข้าได้ร้อง โตเฉียดคอตายคนแรกอนุพงศ์ตายเลย คนที่สอง หัวหน้าจะบอกลืมแล้ว ให้ปลอมไปคนที่สอง ปลอมไปคนที่สองปลอมเห็นแล้ว ปลอมรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วว่ารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้ว
อ่า
ว่า เขาที่เอาไอ้ผลไม้เนี่ยมายัดใส่ตูด มันก็เลยไป รู้ ไปเอาโลหลงกล้องมา
อ่า
ลองกล้องลองกล้องภาษาอีสานภาษาอีสานมันเป็นเรื่องของเรียกลองกล้อง
ลองกองคือกัน
ลองกล้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
แมนครับ
โลลองกล้องโลนิดเดียวนี่โลกลมๆโลเล็ดเดียว
อ่านี่เดี๋ยว
โลตีดเดียวปุ๊บไปห้าเข้าไปในป่าเข้าไปลึกเพื่อไปหาโลลองกล้องมาเล็ดนึง
อืม
มาว่ามันรอดตายแน่นอนแล้วโลลองกล้องยัดใส่ตูดยัดปื้อกับมันไม่เจ็บ
อืม อืม
มาได้โลลองกล้องมาแล้วมาหาชาวเป้าเหลา
อืม
ชาวเป้าก็ใช้มันเดิมแล้วใช้โลนองจับมัด
อืม
ให้เอาโลลองกล้องไหนยัดใส่ตูดปอมถ้าปอมไม่รองปอมเป็นอิสระ ปอมได้กลับกลับคืนสภาพปกติไปเลยแล้วยัดลงไปปอมตนบาดแผลได้ปอมไม่รองเพราะว่าลองกล้องมันรูเล็ก
คือกัน ยัด อืม
พอปอมยกขึ้นได้สักพัก
เอาบอกลองกองพี่น้อง มันยัดใส่ดัก ขอตัวขอให้ครับผมมันยัดใส่ก้นมันดอก กูที่สอง
แต่ปอมปอมทนได้ไงพี่บ่าวปอมทนได้ปอมยกพอปอมยกขึ้นได้ปอมดันหัวเราะขึ้นมา
อ่า อ่า
หัวเราะกากเลย
เออ
ไม่รู้ไม่มันถึงหัวเราะ
เออเป็นไร
ด้านในเวลาจะบอกว่าอืมมึงผิดคำพูด คุณผิดคำพูดแล้วนะ
อืม
คุณโตเชกอปอมตายเป็นคนที่สอง ตีหลังวิญญาณของอนุพงศ์แกตายไปแล้วบางคนแรกว่าโทษลองคอเลยพี่ว่อง
อ่า
สงสัย
อืม
ปอมปอมปื้อปอมจะรอดแล้วนี่ปอมหัวเราะทำไม
อืม
ทำไมปอมมึงเลยหัวเราะ วิญญาณของอนุพงศ์ก็เลยไปถามวิญญาณของปอมว่าเพื่อได้หัวเราะ
อืม
ปอมก็เลยบอกว่าแล้ว อนุพงศ์ที่ไม่ให้ผมหัวเราะเพื่อเล่าบอกผมยกขึ้นยืนนั้นผมที่วิ่งไปแล้วผมหันไปเห็นตูพอดีมันตื่นเรียนมาหน่อยนึง <laughs>
ซื้อมาทำไมทุเรียน
มันตื่นเรียนมาหน่อยนึงตั้งแต่แรกนะไปล่วงนึกกระบามนะ
อืม
คนแรโต้โลโก้เข้าไปอย่างเกือบตาย
อืม
ซึ่งตูตื่นเรียนมาหน่อยนึง
อืม
ซึ่งน่าจะไปทำเพื่อกับเหรียญโลนั้น <laughs> เห็นไหมไม่ได้
หนักกว่าหมู มาดอก
แต่เรานิทานมันจบแล้วแต่เราคิดภาพตามไงว่าตูมันจะโตอะไรกับเหรียญโลนั้น
กินข้าวทักเย็น กินข้าวน้อง
ไอ้ยาเราเรื่องลืมกินข้าวเลยนี่เราลืมกินข้าวเลยตอน
เออ ใครได้ฟังนิทานพี่น้องลืมกินข้าวอ๋อ
อืม ไก่ไก่ย่างหนุ่มเนี่ยพี่หลวง
อืม
ไก่หนุ่มไก่ร้อยอย่างไร
อืม
นี่ผมมีเรื่องกับเรา
อืม
นิทานผมหมา เพราะว่าเวลากินข้าวมันต้องเล่าเรื่องไปกันมันต้องคุยไปกันมันต้องกินข้าวอร่อย
อืม
นั่งกินคนเดียวมันไม่อร่อยมันต้องมีเรื่องเล่ากันได้ไอ้เล่ากันฟัง
อืม
ผมมันเมื่อก่อนผมเรียนราม
มีไข่ต้มบ่ม วางไหนก่อน ไปเรียนไหนก่อนเรียนล่ำ
ครับ ผมเรียนราม ซึ่งพี่หลวงรู้จักพ่อขุนรามไหม
อ่า
พ่อขุนรามพี่หลวงเคยเห็นนะขุนรามแกนั่งอ่านหนังสืออยู่
เคยเห็น
พี่หลวงรู้ไหมพ่อขุนรามแกยกขาข้างใน
อืม
ผมไปเรียนรามผมพยายาม มีคนมาถามผมผมตกใจเหมือนคำถามนี้บอกคุณรามยกขาข้างไหน
อืม
พี่น้องรู้ไหมบอกคุณรามยกขาข้างไหน
พี่น้อง หมู่เจ้าฮู้จักว่าพ่อขุนรามยกขาข้างใด ข้างซ้าย
ไม่จ่ายกับพี่หลวง แต่ยกขานั้นมันสุนทรภู่สุนทรภู่แกนั่งยกขาเป่าปี
เอ้า อืม
แต่พอคุณรามมันแกไม่ยกขาแกนั่งอ่านหนังสือ
เอ้า จังซั่นบ่โอ
<laughs> ก็
้
ร่วนหมาคนร่วนหมาไปร่วงนี่เป็นความรู้แล้วว่าคนร่วนหมาจะจำสลับกัน
อ๋อ
ส่วนตอนปูแกยกขาแต่ว่าปลาย แต่ว่าพอคุณรามมันแกไม่ยก แกไม่ยกขาแกนั่งอ่านหนังสือ
อืม อ๋อ
แต่มันมีมีคำถามกันแล้วคำถามจอดิเด็กรามเลยเด็กรามเขาตามมันทุกคนถามกันว่าพอคุณรามอ่านหนังสือหน้าไหน
อ่า อ่า พี่น้อง
แกแก
พ่อขุนรามอ่านหนังสือหน้าใดพะนะ
แกแกเปิดอ่านอยู่กันแกอ่านหน้าไหน
หน้าสี่
พี่เรื่อง ปิดกับพี่เรื่อง
อ่า บ่ถืออีกแล้ว
อ่าไอ้ไอ้ไอ้กลายเป็นเรื่องทีก่อนไอ้กลายเป็นเรื่องทีก่อน
อ่า หน้าเจ็ด
ปิดแล้วพี่เรื่องบอกคุณรามอ่านหนังสืออยู่หน้าตึกมนุษยศาสตร์
เอ้า
<laughs> เออมันเป็นกับ ไอเด็กรามได้พอได้ข้ามกัน
งอ
ผมเด็กเก่ารามบางคนเรียนราม
อ่านหนังสืออยู่หน้าตึกพี่น้อง โอ้ยบัดทีว่า ไปกินข้าวพี่น้อง
โอ้ไข่ยังน่ากินเลยพี่ด้วง
อืม อืม
อืม อร่อย
แซ่บบ่
อร่อยมากครับนะผมอร่อย อร่อยครับวะ
อืม เป็นไงกับข้าวมื้อนี้ ทักษิณ
อร่อยผมว่าผมผมอยู่ใต้นะผมเป็นคนใต้ก็ว่าไอ้ข้าวยำเนี่ยมันก็ก็ก็คนใต้
อ่า
แต่ผมไม่เคยกินเลย
อ๋อ
ผมไม่ชอบกินผัก
ทักษิณบ่ชอบกินผัก
ครับเนี่ยอย่าปะตัว
อืม
ตัว ไอ้แครอทนี่ไอ้ตัวนี่
อ่า
ผมไม่ชอบอย่างแรงเลยน้ำเบื่อผมไม่ชอบแต่เนี่ยพี่หลวงป่าผมมากินวันนี้
บ่ อืม
มันอร่อย
อืมพี่น้อง
เป็นเป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วแล้วแกผมดีว่า จะพยายามหากินให้ได้ทุกวัน
อืม
อร่อยอย่างแรง ไอ้
ข้าวยำ บ่าวเหลิมกับเพิ่งเคยกินเทื่อแรกครับ แซ่บ พี่น้อง ทักษิณกับเพิ่งเคยกินเทื่อแรกแซ่บเกินครับพี่น้อง
อร่อยแรงพี่น้อง
อืม
ข้าวยำของใต้บ้านเรา อืม
อืม อืม อืม อันนี้เป็นมันจะเป็น มีบักพร้าวผมได้พี่น้อง มีบักพร้าวแล้วก็ มีปลา ปลาแห้ง ปลาแห้งนะปลาแห้งขั่วแห้งหวานนี่นะ
มะพร้าวคั่วมะพร้าวคั่ว
อืมแม่นว่าทักษิณ
ครับ
อืม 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 จะกำไหนพี่น้องเบิ่งเนาะ
มันไม่รู้ดีเรื่องว่าพืช ของของแค่เราบางที เนี่ยพี่หลวงตอนไหนผมรู้แล้วว่าของบางทีเราเลแต่ภายนอกใช่ไหม
อืม
มันผมเลแต่ภายนอกมีแต่ผัก
อืม
มีแต่ของไม่น่ากินหนังเป็นของไม่ชอบนี่ผมคิดว่ามันไม่ด้อยแล้วผมต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าไม่ด้อย
อ่า อ่า
แต่พอเราลองได้กินจริงๆอ่ะพี่หลวงพาผมมากินจริงๆโอ้มันร่อยกว่าแค่เราคิดเลย
เออแซ่บ
เพราะนั้น เหมือนกันเลยเรื่องมันมันเป็นเรื่องเรียนเรื่องให้รู้แล้วใช่ไหมพี่หลวง
อ่า
ว่าอย่าแลได้แค่ภายนอกอย่าคิดอย่าคิดว่าเราสิ่งนั้นเราเห็นเนี่ยเราไม่ชอบซึ่งมันจะไม่ดีมันจะไม่ด้อย
ไง อ่า อ่า
เหมือนกับข้าวยำนี่แหละ <laughs> ผมว่านะแม่กับข้าวยำนี่แหละ
พี่น้อง น้องมันบ่บ่ค่อยมักกินผักครับ แต่ว่าบ่เคยกินข้าวยำมาเดีย ย้อนว่าบ่มักแครอทบ่มักถั่วแต่มื้อนี้ได้มากิน แซ่บ เป็นตาหน่ายบอกเลย บอกพี่น้องไปว่า
อร่อย อร่อยอย่างแรง
อร่อยอย่างแรงพี่น้อง อืม
อืม
อืม บรรยากาศตอนเที่ยงๆคือเก่าน่ะ พาน้องมากินข้าวอยู่ป่า อืม อืม อืม
อากาศก็ดีข้าวก็อร่อยพี่หลวงเลย
อืม
จึง อย่า
อืม
เดี๋ยวนั่งกินข้าวกับพี่หลวงวันนี้
อืม
อืม
แซ่บหลาย พี่น้องอืมไก่ไก่ก็แซ่บครับนุ่มดี ไก่เนี่ยผมกินว่าทอดที่ ชุบแป้งบ่จักกิน
จุบครับ นี่แป้งมันแป้ง พอชุบแป้งทอด
อืม อืม
ชุบแป้งใส่หัวเทียม
แต่ว่าก็แซ่บดีเนาะ
ครับร่อย
อืม
ชุบแป้งใส่หัวเทียมทอด
แซ่บครับ ใส่หัวเทียมใส่กระเทียมครับพี่น้อง อืม อืม
น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม
น้ำบูดูก็อร่อยน้ำบูดูนี่ยังอร่อยเลย
อืม พี่น้อง อ่ะทักษิณ เอาตอนบางไงไปเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
อืม
ใจดีอย่างเรื่องผม
อืม
ผมไม่เห็นอะไร
อืม อืม อืม
มันร่อยอย่างแรงเลย
อืม พี่น้องครับผม มื้อนี้ เมนูข้าวยำ แซ่บหลายครับพี่น้อง กะเช่นเดิมเช่นเคยครับ บ่าวเหลิมกะสิขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนเฮาจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ถ้ามื้อนี้กินบ่สุภาพเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผม หรือว่าคันกินบ่เบิดก็บ่ได้ถิ่มนะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ผมกับทักษิณ
ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด็กใต้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ช่องรอต่อต่อ Channel แม้ว่ากินข้าวกับพี่เบาเริ่มนั่งเลยพี่เบาเริ่มกินข้าวไปกัน
อ่าพี่น้อง
ร้อยไม่เกินครับ
ครับผม
ฝากไปด้วยนะครับพี่น้อง
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ